ครับวันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของการสั่งแบตเตอรี่ นะครับจากพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะครับก็ชุดนี้นะครับ เป็นแบตลิเธียม นะครับฟอสเฟตขนาด 120 แอมป์ นะครับก็ผมได้สั่งกับแม่ค้าเจ้าหนึ่งไปนะครับก็ทำมาให้ครบมากเลยนะครับทำมาได้ดีมากเลยนะครับก็ขออนุญาตให้เครดิตก่อนเลยนะครับของเพจนี้นะครับ เพจขายไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับก็เพจนี้นะครับผมได้สั่งไปข้อครบชุดเลยนะครับแบต8ก้อนนะครับผมมาทำเป็นระบบ24 8S นะครับ ผมสั่ง BMS มาด้วยนะครับ Active Balance บัตรบาททองแดงครับหนามากเลย นะครับเหมาะมากนะครับแล้วก็ตัวสกรูนะครับต่างๆนะครับก็ ตรงนี้มาดูครับว่าแม่ค้าทำอะไรมาให้บ้างนะครับแม่ค้ามีการวัด นะครับแรงดันนะครับวัดตัวแรงดันมาให้ด้วยนะครับแล้วก็วัดค่าความต้านทานนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างสำคัญนะครับกับคนที่เขาประกอบแบตเตอรี่นะครับเพื่อที่ไปใช้ในระบบต่างๆนะครับอันนี้ก็จะไปใช้กับเจ้าตัวโซลาร์เซลล์ นะครับก็ผมจะประกอบที่ 8S 24 โวลต์ 120 แอมป์ นะครับตัวนี้เลยนะครับก็แต่ละก้อนเนี่ยเขาได้บอกแรงดันมาด้วยนะครับอย่างเช่นก้อนนี้นะครับอยู่ที่ 3.293 โวลต์นะครับให้จุดทศนิยมมา 3 ตำแหน่งเลยนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากๆนะครับ 3.294 3.294 3.294 นะครับ 3.294 2 3.289 นะครับก็ถือว่าคือ balance มาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือเขา balance มาเรียบร้อยแล้วนะครับคือทุกก้อนเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับส่วนค่าความต้านทานก็อยู่ราวๆ 2.5 2.5 0.26 0.25 0.25 0.25 นะครับมีลูกนี้นะครับมี 0.27 นะครับก็คือ ทำมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับอันนี้คือข้อมูลที่สำคัญเลยนะครับในการที่จะให้ลูกค้านะครับใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับที่จะซื้อไม่ซื้อนะครับแล้วก็มาประกอบใช้ นะครับ ก็ ค่าแรงดันค่าความต้านทานมีผลยังไงนะครับอันนี้สำหรับผมมีความสำคัญมากนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับสมาชิกนะครับให้ลองเลือกดูนะครับสำหรับคนที่ให้ข้อมูลมาครบแบบนี้นะครับก็ซึ่งตอนนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดก็เริ่มที่จะทำแบบนี้กันแล้วแหละนะครับก็ส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้บอกข้อมูลลูกค้าให้ครบนะครับอันนี้ก็ง่ายต่อการประกอบเลยนะครับอันนี้ผมก็ไม่ต้อง balance แล้วนะครับเพราะเขาชาร์จ balance มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ผมจะทำการประกอบเลยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาลงคลิปนะครับวิธีการประกอบนะครับเจ้าตัวแบตลิเธียมนะครับขนาด 3.2 โวลต์ 120 แอมป์นะครับเป็น 8S นะครับ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ โดยในการประกอบผมจะใช้ทั้งบอร์ด balance แล้วก็บอร์ด Active Balance ด้วยไอ้บอร์ด BMS แล้วก็ Active Balance นะครับ โดยใช้ตัวทองแดงตัวนี้แหละนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพจนี้ด้วยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ให้ข้อมูลมาค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราติดตามกันชมในติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาประกอบเจ้าตัวแบตลิเธียมตัวนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ